สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแพท ณปภาเผยปมเลิกก๊อตต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุด strong สำหรับแพท ณปภาคุณแม่คนสวยของน้องเรซซิ่งที่ล่าสุดเธอได้ออกมาตอบคำถามถึงสาเหตุการเลิกอดีตคนรู้ใจอย่างก๊อตถึงสาเหตุจริงๆที่ต้องโบกมือลาทั้งที่ความหวานของคู่นี้ไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อยผ่านทางรายการแฉโดยแพท ณปภากล่าวว่าก๊อตคิดว่าแพทเป็นไบโพล่าพร้อมทั้งหันไปทางโอ๊ตปราโมทย์บอกพี่โอ๊ตตอนนี้แพทถึงเข้าใจคำหนึ่งตอนคุณเป็นข่าวแรกๆแล้วเราแซวคุณหมด passion เคยแซวเขาตอนนั้นเขาก็ไม่พอใจใครล่ะจะไปหมด passion วันนี้อ้าวก็เป็นซะเองไม่มีทะเลาะไม่มีมือที่สามเหมือนชีวิตอยู่ดีๆทำไมเราไม่มี moment อยากหวานไม่มี moment อยากไปเที่ยวกับเธออยากกินข้าวกับเธอในหัวมีแต่ว่าเรียกกินข้าวหรือยังแม่อาบน้ำเปลี่ยนแพมเพิร์สหรือยังมารู้ตัวอีกทีคือเราลืมเขาไปเลยแล้วเรารู้สึกไม่มีเขาก็เฉยๆเริ่มจากแบบนี้ก่อนอันนี้พูดที่แรกเลยและความสัมพันธ์เราเคลียร์ชัดว่าเราจะพยายามไม่ใช้คำว่าแฟนเราใช้คำว่าเพื่อนสนิทเรากลัวที่สุดเดี๋ยวใช่ไม่ใช่อย่างนี้อยู่ถึงเวลาเราคิดแล้วก่อนถึงวันนี้เราคิดมาเป็นเดือนแล้วว่าคำตอบของเราวันนี้มันจะไม่ใช่เหมือนเด็กที่จะแบบรักเลิกไม่คุยงอน unfollow ซ่อนรูปไม่ซ่อนรูปเราคิดมาแล้วผลจะเป็นยังไงถ้าเราพูดเห็นรูปอะไรก็เฉยๆวันที่บอกเขาก็คงเสียใจคิดว่าเป็นไบโพล่าเป็นบ้าหรือเปล่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ